สวัสดีครับวันนี้ม่อนโม่จะพาไป ข้าวโพด
โอเค รู้เรื่อง <laughs> มาดูลุงวีหยอดข้าวโพดนะ อยู่ที่ไร่ข้าวโพดนะคะ เป็นไร่ข้าวโพดหลานสาวคนสวย ปลูกข้าวโพด ข้าวโพดหวานนะ ตรงนี้ ยาวไปถึงโน่นเลย ส่วนตรงนี้ก็จะปลูกเหมือนกันนะ ตรงนี้ที่ปลูกหอมหัวใหญ่ตอนนั้นนะคะ ได้เก็บหอมหมดแล้วนะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะปลูกข้าวโพดเหมือนกัน ให้ดูบรรยากาศที่ไร่นะคะทุกคน บรรยากาศตอนแปดโมงเช้า บรรยากาศจะดีๆยาวไปถึงโน่นนะคะ ยาวเลยนะ วางท่อ ท่อน้ำหยด อีกหน่อยก็จะได้เห็นบรรยากาศไร่ข้าวโพดสวยๆนะ เป็นข้าวโพดหวานนะคะ พี่เขากำลังหยอด หยอดข้าวโพด หยอดไปเป็นแถวๆแถวๆนะคะหยอดหลายคนค่ะ ข้างในอีกที่นี่อากาศร้อนค่ะ สายๆ ก็จะมาได้แค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะ เพราะว่ามีเด็กเนาะ จะมาช่วงกลางวันก็ไม่ได้ จะเป็นไร่ของหลานสาวนะคะ หลานสาวเขาทำไร่ เป็นเกษตรกร ก็จะทำไร่ทั้งปี จะเรียกได้ว่าทำไร่ทั้งปีนะคะ หลังจากที่เราเก็บหอมหัวใหญ่เสร็จก็ลงเมล็ดข้าวโพดนะอืมอุ้ยนกบินผ่าน บรรยากาศนกบินผ่านก่อนค่ะทุกคน สวยงาม สวยงามมาก วิธีหยอดข้าวโพดนะคะ พี่เขาก็จะหยอดเดินไปเป็นทางเนาะ เดินมาเรื่อยๆเรื่อยๆ และนี่ก็คือที่เล่นของเด็กต่างจังหวัด หาจิ้งหรีดอีกหรือเปล่า หาจิ้งหรีดอีกหรือเปล่า มีจิ้งหรีดไหม ลุงวีเพิ่งจะไถไปนะเนี่ยลูก น่าจะมีจิ้งหรีดนะ <laughs> ที่เล่นของเด็กต่างจังหวัด <laughs> ในทุกๆวันนะคะ เช้าเย็น เช้าเย็นนะ กลางวันจะออกมาไม่ได้ กลางวันจะร้อน บรรยากาศดีที่กว้าง เหมาะกับการวิ่งเล่นหาจิ้งหรีดนะคะ